ช่วยจัดการกลิ่นปากได้อยู่หมัดคอลเกตเกลือใบฝรั่ง
เอกสิทธิ์เฉพาะ เอส ยี่สิบหก Go สาม
มิชลินคิดค้นนวัตกรรมใหม่อีกครั้ง ด้วยเทคโนโลยีมิชลินอะคูสติกช่วยลดเสียงรบกวนในห้องโดยสาร ด้วยการดูดซับเสียงและแรงสั่นสะเทือนจากพื้นถนน มิชลิน Motion for Life
กินได้กลิ่น ช่วยจัดการกลิ่นปากต้อง Darlie Double Action มี Darlie Mint สกัดเข้มข้น ช่วยลดแบคทีเรีย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ปากหอมทันที ต้อง Darlie Double Action ใช้เลย
รอบเนี้ยลองของใหม่
น้ำหวานเข้มข้นกลิ่นสละและกลิ่นครีมโซดา Lower Sugar ตรา Hale's Blue Boy อร่อย เหมือนเดิม Hale's Blue Boy Lower Sugar หวานชื่นรื่นรม
ไมดี้นุ่ม ขาว นุ่ม หลากรสมัชเมลโล่สอดไส้ ไมดี้มัชเมลโล่ขาว นุ่ม อร่อยมีสไตล์
Euro
เลือก เอส ยี่สิบหก Gold Pro ยู เอช ที สูตรที่เหนือกว่าสูตรเดิม ประตูสู่การเรียนรู้ของลูกอยู่ที่คุณเลือกให้เขาลองค้นหา
ฟันผุเยอะเลย
บีบยาสีฟันยังไงคะเนี่ย
บีบนิดเดียว
ผู้ใหญ่ต้องบีบเต็มแปรง บีบน้อยไปอาจไม่ทั่วถึง
อ๋อ ต้องบีบเต็มแปรง
เพื่อฟลูออไรด์ที่มากกว่าด้วยคอลเกต
ผมยังเป็นพี่มอสอยู่ในวงการ
แพนก็ยังเป็นน้องแพนอยู่ค่ะ
เพราะเราปิดผมขาว
ด้วยโอเคเฮอร์เบิลค่ะ ใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
เปลี่ยนลุคให้ดูหนุ่มสาวขึ้น
ด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
โหพี่ท่าอย่างเป๊ะ
โหพี่ เจ๋งอะ
ก็พี่ใส่ใจตัวเองมาตั้งแต่ตอนเท่าน้อง และดื่มแอนลีน
อ่ะ เริ่มเลยไม่ต้องรอ Enjoy ชีวิตทุกวัน ดื่มแอนลีน